รับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ เข้าสู่การอ่านของคุณประจำเดือนกันยายนปี 64 ค่ะ วันนี้นะคะปุ้นจะนำเอาการอ่านแบบเดิมๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะปุ้น พลาดสิ่งดีๆไปเยอะมาก วันนี้ต้องเอามันกลับมานั่นคือการเปิดไพ่ Main Energy หลักนะคะ แล้วก็อ่านคำทำนายของคุณเป็น story หนึ่งเรื่องในเดือนกันยายนนี้นะคะ พูดทุกเรื่องในเวลาเดียวกันเลยค่ะไพ่ Energy หลักของคุณในวันนี้เป็นไพ่ The Magician นะคะไพ่ The Magician ถือว่าเป็นไพ่ที่มีอาวุธครบมือนะคะ มีทั้ง4ธาตุในตัวคนคนเดียว นั่นแปลว่าในช่วงเดือนกันยายนนี้ คุณค่อนข้างที่จะมีการ take action นะคะ มีการ manifest ตัวเองนะคะ มีการแสดงออกในแบบที่มีความมั่นใจ มีทั้งแคร์แล้วก็แสดงออกไปว่าไม่แคร์ในบางเรื่องอีกด้วยนะคะ หน้าตานะคะจะคล้ายๆกับคำทำนายของเพื่อนชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ จะบึ้งบึ้งบึ้งบูดบูดหน่อยก็ไม่รู้จะมีอารมณ์ไปกับอะไรดี เพราะว่าเรื่องรอบกายตอนนี้มีแต่เรื่องน่าหงุดหงิดใจนั่นเองนะคะ ของบางท่านนะในช่วงเดือนกันยายนนี้ อาจจะต้องพบเจอกับความล่าช้าของคำตอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการบริหารการเงินคำตอบของธุรกรรมการเงินที่ไปได้คุยได้เจรจากันมา รวมไปถึงการมาของสิ่งของสินค้าที่สั่งไปนานมากโขแล้วยังไม่มาสักทีหนึ่งนะคะ หรือของจากแดนไกล หรือการมาของใครบางคนจากต่างแดนนะคะ หรือรวมไปถึงการเอาตัวเองไปอยู่ต่างแดน แต่ว่าในเรื่องของ process นะคะ ขั้นตอนในการเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นเนี่ย ตอนนี้กันยามันยังมีความไม่ลุล่วงอยู่ด้วยนะคะ ตรงนี้อยากให้เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุน มีความใจเย็นในการรอคอยค่ะ เพราะดูจากไพ่เราจะรอไม่ไหวติดใจร้อนแล้วก็อึดอัดกับสภาวะติดกับเหมือนอยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมที่ไปไหนไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าสถานการณ์โควิดด้วยก็ได้นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุน ต้องอยู่ในพื้นที่สิ่งแวดล้อมเดิมๆดูจากไพ่กันยายนไม่ได้ไปไหนเลยค่ะ บางท่านอาจจะต้อง work from home นะคะก็นั่นก็เป็นเรื่องที่เราห้ามไม่ได้นะคะเราปฏิเสธไม่ได้เราก็ต้องอยู่กับมันค่ะ สภาวะโดยรวมถือว่ามีความเบื่อหน่ายในชีวิตประจำวันพอสมควร อยากได้รับโอกาสใหม่ๆของชีวิต รอคอยคำตอบบางท่านมองหางานใหม่อยู่ ในช่วงเดือนกันยายนยังมีความเงียบอยู่นะคะ เดือนนี้ถือเป็นเดือนของความอดทนล้วนๆเลยค่ะ รอคอยคำตอบมีความไม่ชัดเจนนะคะ เรื่องของความรักเองก็ดีนะคะ คุณมีความรู้สึกเหมือนเรามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ จริงจังมากกว่าอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่าก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งกันยายน แต่ถ้าคุณรู้สึกว่าคุณทุ่มเทใส่ใจอยู่ฝ่ายเดียว แล้วไม่ได้อะไรกลับมาค่ะ คุณจะรู้สึกตัวได้เลยค่ะว่าเดือนกันยายนนี้ เป็นความพยายามอยู่ฝ่ายเดียวนะคะ เอาหัวโขกกำแพงนะคะ คุยและจริงจังอยู่ฝ่ายเดียวไปอีกค่ะ ความรักในช่วงนี้ทำให้คุณรู้สึกเหงาโดดเดี่ยวนะคะ เพราะว่าเราทำอะไรไม่ได้เลย อดทนบางท่านเขาอาจจะยุ่งอยู่ก็ได้คนที่คุณคุยด้วย หรือแม้แต่แฟนของคุณในช่วงนี้นะคะ เขาก็ยังไม่ได้มาใส่ใจในเรื่องของความรู้สึกของเรามากนักนะคะ เราจะอยู่ในตำแหน่งที่รอคอย รอคอย รอคอย แต่อย่าลืมว่าไพ่ energy หลักของคุณเป็นไพ่ The Magician นะคะ แสดงว่าในเดือนกันยายนนี้ของคุณเนี่ยนะคะ เราจะไม่ค่อยยั้งในเรื่องของคำพูดการ take action แล้วก็ใบหน้าสีหน้าของตัวเองด้วยค่ะ เหนื่อยก็บอกว่าเหนื่อย เซ็งก็บอกว่าเซ็ง หงุดหงิดก็ออกทางสีหน้าเช่นเดียวกัน เพราะว่ามันเป็นไพ่ที่แสดงให้เห็นถึงความอดทนมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ7เหรียญนะคะ เป็นไพ่ The Hangman 8 ดาบ เป็นไพ่5เหรียญนะคะ รู้สึกเหมือนถูกไม่สนใจ ถูกทอดทิ้ง หรือคุณอาจจะรู้สึกไปเองว่าไม่มีใครเข้าใจเราเลย ไม่มีใครเข้าใจเราดีที่สุด บางท่านอาจจะรอคอยว่าวันใดวันหนึ่งเหตุการณ์ที่เป็นทุกข์เหล่านี้ มันจะต้องดีขึ้นหรือว่าประสบความสำเร็จนะคะ แต่ในเดือนกันยาค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ายังทำอะไรได้ไม่มากนะน้องชอนกวนเก่งมากเลยนะ อยู่ตรงไหนดีล่ะ นั่นแหละนะคะ แล้วก็เป็นไพ่นะคะ Oracle Card 2 ใบณจุดนี้ตรงนี้นะคะ เอายังไงดีล่ะ เอายังไงดีนะ โอเค ก็คือเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ คุณรู้สึกว่าคุณได้ตัดสินใจเลือกชีวิตบนเส้นทางที่ตัวเองเลือกเดินเอง แม้ว่าจะมีเสียงห้ามของคนอื่นนู่นนี่นั่นมากมาย แต่เรารู้สึกว่า choice ที่เรา make ลงไปเนี่ยนะคะ เป็น choice ที่ถูกต้องและถูกใจตัวเองมากที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วถึงได้บอกว่า ช่วงนี้มีอะไรก็หยุดคุณไม่ได้ คุณพร้อมที่จะรู้สึกเยอะรู้สึกน้อย ก็คือคุณเลือกของคุณเองอยู่ดีตอนนี้มันเป็นไพ่ที่เกี่ยวกับ look for fairies นะคะ คุณอาจจะมีความฝันความต้องการเยอะมาก มีการจินตนาการวางแผนอะไรไปค่อนข้างที่จะไกล เท้าก็เลยไม่ได้ติดพื้นอยู่กับปัจจุบันมากนะ เพราะว่ายังคงฝันอยู่ ยังคง คิดไปล่วงหน้าว่ายังไงดีล่ะ อยากมี ชีวิตที่งดงามสวยงามอะไรแบบนี้นะคะ แต่ว่า ความสามารถของเราเองแม้ว่าจะเก่งมากๆ แต่ว่าโอกาสของเดือนกันยายนมันยังดูเหมือนว่า ยังตึงๆอยู่นะคะ รอคอยอะไรอย่างที่บอกก็รอจนเหนื่อยล้าอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลยทีเดียวเนาะ อ้าวไปนั่งประจำการที่ตัวเองได้นะคะ โอเค นั่นแหละทีนี้มาดูกันซิว่าไพ่อยากบอกเรื่องอะไรอีกไหมเนาะ ในส่วนของการเงินค่ะ มาดูการเงินกันดีกว่านะ การเงินนะคะเป็นการเงินที่ต้องหามาแล้วก็ต้องจ่ายออกแบบค่อนข้างที่จะถี่เลยทีเดียวในช่วง เดือนกันยายนของคุณค่ะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุน คุณอาจจะเครียดเรื่องของการหาเงินด้วยก็ได้นะ เพราะว่ามันมีร้อยแปดพันเก้าที่คุณจะต้องไปจัดการในเรื่องของเงินเงินทองทอง แล้วก็ บางท่านเนี่ยเวลาเครียดอะไรใช่ไหมคะ ก็จะไปลงกับการ ใช้จ่ายแบบ ไม่ทันได้คิดมากใช้จ่ายเพื่อทำให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนะ shopping spree อะไรประมาณนั้นเนาะ มีค่ะบางคนเป็นนะคะโลกใบนี้มีหลายคนที่เป็นประมาณว่าถ้าเครียดมากๆจะต้องเอาเงินเอาทองไปใช้ไปซื้อของเพื่อทำให้ตัวเองมีความสุขขึ้นมา ในเรื่องของสุขภาพเหมือนกันช่วงนี้คุณจำเป็นต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษเลยนะคะอยู่ที่บ้านอย่าออกไปไหนนะคนที่ต้องเสี่ยงชีวิตออกไปนอกบ้านเนี่ยนะคะก็ต้องดูแลตัวเองเยอะมากๆเลยด้วย เพราะว่าจากตรงนี้เนี่ยอาจจะเกิดอาการบางอย่างขึ้นมาก็ได้ แล้วก็รวมไปถึงช่วงนี้ที่ต้องเตือนก็คือเรื่องของความเสียหายของวัตถุของสิ่งใหญ่นะคะที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณเอง อะไรพังอะไรเสียอะไรหายก็ต้องเอาไปซ่อมพูดถึงได้บอกว่าการเงินมันออกถี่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 ไม่ว่าจะเล็กจะน้อยมันค่อนข้างที่จะถี่ภาระหน้าที่มันก็มีด้วยนะคะสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเดือนกันยายนล่ะคะ ในขณะที่คุณรอคอยความฝันความหวังของตัวเองที่ตัวเองต้องการอยู่ สิ่งที่คุณ ยังคงรักษาเอาไว้ได้ นั่นก็คือความรักของคนที่เขารักเรา ไม่ว่าจะมาในรูปแบบของเพื่อนนะคะ ครอบครัวหรือแม้แต่คนรักคนคุยของคุณเนี่ยนะคะ ไม่มีใครเครียดเท่าๆกับเราเลย เหมือนช่วงเดือนกันยาของเพื่อนชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะ แบกโลกนะคะ แบกความเครียดนะคะ ทุกคนรอบกายมีแต่คนที่มีความสุขอยากให้คุณมีความสุขไปด้วย แต่ทว่าตัวเราเองนะคะ ยังเอาตัวเองนะคะ ไปจมค่ะกับการวางแผนที่เราไม่รู้เมื่อไหร่เมื่อใดจะสำเร็จมันเป็นการรอคอยอยู่นั่นเอง เหนื่อยเหมือนกัน แต่อย่างที่บอกค่ะแรงผลักของคุณมาจากกำลังใจของคนรอบกายรอบข้างนะคะ แฟนคลับ แฟนคุณเพื่อนฝูงต่างๆ พยายามเอาเรื่องตลกสนุกสนานมาให้คุณนะคะ ได้รู้สึกดีขึ้น เพราะว่าไพ่คุณมันมีอยู่หนึ่งปัญหาที่คุณไม่ยอมละไม่ยอมทิ้งเลยค่ะ แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลา เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนคะ สิ่งดีๆของคุณนะมีค่ะ คุณได้คู่ครองนะคะ ได้แฟนได้คนคุยที่มีสภาวะความเป็นผู้นำสูงแล้วก็เป็นคนขยันหมั่นเพียรในตัวเอง ทุกๆครั้งที่เขาเห็นคุณอยู่ใน emotion นี้นะคะ เขาทำตัวไม่ถูกนะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่มีหัว business นะคะ business อย่างเดียวเท่านั้น เขาทำได้เพียงแค่เป็น partner ที่ดี เป็นคู่ครอง เป็นเพื่อนคุยนะคะ ที่ดีให้กับคุณ ถึงได้บอกว่าเดือนกันยายนมีเรื่องดีๆให้คุณได้นั่งนึกถึงค่ะ นั่นก็คือครอบครัวเพื่อนฝูงคนคุยคนรักของคุณนั่นเองนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกอย่าลืมว่าต้องรักษาสุขภาพร่างกายของตัวเองในช่วงนี้ด้วยนะคะ อาจจะเจ็บไม่สบายเอาได้ ห้ามออกไปไหนนะคะ เพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุนู่นนี่นั่นก่อให้เกิดความเสียหาย โดยที่เราไม่ได้ทำเอง อาจจะเป็นบุคคลอื่นนะคะนำเรื่องเดือดร้อนมาให้เราเช่นเดียวกัน เพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุน อย่าลืมธรรมชาติของตัวเราเองที่เราเป็นคนที่ไม่ได้คิดอะไรมากมายและเป็นคนที่รักตนเองนะคะ แล้วก็ให้สิ่งดีๆกับคนอื่นอยู่ด้วย แล้วก็เป็นคนสนุกสนาน อย่าลืมความเป็นตัวของตัวเองตรงนี้ บางเรื่องโมโหไป รอคอยไป ไม่ได้ประโยชน์อะไรนะคะ ก็ต้องเอาตัวเองกลับมาให้ได้ไวที่สุดจะได้ไม่ต้องเอาตัวเองไปจมกับปัญหาเหล่านั้นนะคะเพื่อนๆ ทีนี้ <coughs> มีอะไรที่ไพ่เขาอยากจะบอกคุณอีกไหมสำหรับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนต้องขออนุญาตขยับกล้องหน่อยนะ ไพ่ชัดมากๆค่ะเมถุนคะ สิ่งที่ไพ่โชว์ขึ้นมาคือเรื่องของอารมณ์ร้อนค่ะ แล้วก็การที่รออะไรไม่ไหว รู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจนะคะ รู้สึกเหมือนกับแบบ อยากจะมีคนมาอยู่ข้างๆ เรา โอเค รู้สึกเหมือนไม่มีคนเข้าใจก็จริง แต่รู้สึกว่าอยากมีใครสักคนหนึ่งให้ได้รับฟังให้เราได้รู้สึก ระบายออกไปในปัญหาที่เราสะสมอยู่ อาจจะต้องมีการเท็กซ์ไปหาโทรไปหาใครสักคนหนึ่งที่รู้สึกให้เรารู้สึกแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เท่านั้นเอง เพื่อปลดปล่อยอารมณ์หงุดหงิดของเรา ไพ่มันขึ้นที่ค่อนข้างควีนถือดาบ อัศวินถือดาบ The Magician จะเหวี่ยงบ่อยนะคะ <laughs> ในช่วงเดือนกันยายนนี้ แต่ไม่มีอะไรแฝง เป็นแค่บ่นและเหวี่ยงเฉยๆ เพื่อระบายอารมณ์ออกไป นะ ปุ้นคิดว่าก่อนนอนคุณน่าจะเครียดบางเรื่องนะ เดี๋ยวปุ้นดูก่อน ปุ้นว่าคุณเครียดและคุณเบื่อ ที่เกี่ยวกับอิสรภาพ เรื่องที่เกี่ยวกับการเงินและก็การใช้เงินนะคะ ตรงนี้เนี่ย คุณไม่ได้ขาดเหลืออะไร ทุกคนพร้อม support ทางด้านของเรื่องของ emotionally เรื่องของ financially นะคะ คือคุณได้หมด แต่เพียงแค่ว่าเราไปยึดติดกับปัญหาที่เรานะคะ ไม่สามารถแก้ไขได้ ทั้งๆที่วิธีแก้มันมีเยอะ แต่เราอะกลับคิดไปว่ามันไม่ work ไม่ work แล้วก็ไม่ work นะคะ ไพ่ก็วนมาที่เรื่องเดิมนะ story ของคุณเดือนกันยายนมีความวุ่นวายเนาะคะ ส่วนในเรื่องของการงานค่ะ พบว่าการทำงานของคุณเนี่ยจะได้รับมอบหมายงานในแบบที่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยและก็หงุดหงิดกับงานค่ะ แต่คุณก็จะพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่สามารถทำได้ ด้วยใจด้วยความใจเย็น ก้มหน้าก้มตาทำของตัวเองไป มีบ่นมีอะไรบ้างไหมมันก็มี มันเป็นเรื่องของการงาน แต่บ่นไปก็เท่านั้นธรรมชาติเรายังไงก็ต้องกลับมาทำหน้าที่ของตัวเองอยู่ดีสำหรับคนที่คิดจะมองหางานใหม่ในช่วงนี้นะคะ ไพ่บอกว่ามันมีตัวเลือกอยู่ค่ะ มันจะมีมือดีๆดวงอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะ ติดต่อมาให้ไปร่วมงานด้วยนะคะ เพราะเขาเล็งเห็นว่าคุณนะคะมีภาพลักษณ์ที่น่าสนใจ นะคะ ดูเป็นคน friendly ในขณะที่ถูกสัมภาษณ์ นี่คือจุดเด่นของคุณในช่วงเดือนกันยายน ความ friendly ความน่ารักจะนำคุณไปสู่ความ สำเร็จนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะคะที่คุณแบบว่าไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องมานั่งคอยอะไรมากมายคือทุกอย่างมันโอเคนะมัน fine นะมันสบายดีนะติดอยู่ตรงที่ว่าเราเนี่ยคิดเยอะมากเท่านั้นเองค่ะเพราะฉะนั้นแล้วมีดวงดีๆโผล่เข้ามาเยอะแยะมากเลยนะคะ แล้วก็บางท่านคิดอย่างเดียวจะไปไม่รู้จะไปไหนอยากจะไปเมืองนอกอยากจะเรียนต่อเมืองนอกอยากจะหาแฟนเป็นชาวต่างชาติอยากได้ดวงอุปถัมภ์ค้ำชูมีอยู่แล้วในอนาคตขอแค่มีความใจเย็นในการรอคอยในช่วงนี้ก็แล้วกันนะดวงคุณเนี่ยตกที่อารมณ์นะคะแล้วก็ตกที่ความฝันความหวังนะคะแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในการตัดสินใจเลือก เส้นทางของตัวเองโดยที่แบบอาจจะมีคนห้ามคนให้กำลังใจอะไรก็แล้วแต่ว่านี่คือฉัน this is who I am ฉันก็จะเป็นของฉันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย นะคะเป็นกำลังใจให้คุณนะคุณติดอย่างเดียวคือเรื่องอารมณ์ร้อนแล้วก็ความเอาแต่ใจของตัวเองในช่วงนี้นั่นเองนะคะอาจจะไม่ได้เอาแต่ใจมากแต่อาจจะแบบ ไปรับพลังงานเอาแต่ใจของใครก็ได้อะอันนั้นก็เป็นเหมือนกันทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยและเบื่อก็ไม่รู้จะไปพูดอะไรกับใครได้ก็ได้แต่ก้มหน้าก้มตายอมรับนะคะกับ สภาพแล้วก็น้อยใจกับคำพูดคนอีกเหมือนกันพูดถึงได้บอกว่าเป็นช่วงที่ค่อนข้างดิ่งนะดิ่งดิ่งหน่อยกันยาและเป็นช่วงความอดทนต่อคำคอรหาต่อคำพูดของคนซุบซิบนินทาอะไรแบบนี้ของกลุ่มคนเอาตัวเองไม่ไปอยู่ในกลุ่มคนเยอะนะคะช่วงนี้นะแต่อยู่คนเดียวก็ฟุ้งซ่านหาเพื่อนที่ดีคอยรับฟังก็แล้วกันนะคะเพื่อนๆชาวลัคนาราศีเมถุนนะคะลัคนาก็ดูได้ถ้าคุณคำนวณออกมาแล้วมาตกที่เมถุนยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะค่ะนี่คือคำทำนายของคุณโดยรวมค่ะเป็นสตอรี่ที่เล่าให้ฟังสำหรับเดือนกันยายนอย่าไปคิดมากอะไรนะคะการดูดวงส่วนตัวรอคุณอยู่แอดไลน์มาได้ไลน์อยู่ที่หน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในเดือนหน้าค่ะ